ตอนนี้เรามาอยู่กันตรงที่ทานอาหารแล้วนะครับ มาถึงปุ๊บเราก็ให้ถ่ายกันคนละใบ ถ่ายคนละที่น้ำดื่มจานชามอะไรกันเรียบร้อยเออ
มาม่าก็เซอร์เวยมาละของหวาน
มามาเราขอหวานก่อนเลยแต่นี่วิว
คือมาม่าจะบอกราคา
เออ
ซื้อทางออนไลน์ของสวนนงนุชมันมีไลน์ให้ซื้อซื้อเป็นแพ็กเกจที่ออนไลน์นะ วันนี้มาม่าซื้อเป็นแพ็กเกจอ่าที่ห้าราคาห้าร้อยห้าสิบบาท ผู้ใหญ่
ได้อะไรบ้าง
ก็คือได้เอ่อเข้าเข้าชมสวน
อืม
นั่งรถนั่งรถ
นั่งรถฟรีชมสวนฟรี
อ่าชมใช่นั่งรถชมสวน แล้วก็บุฟเฟ่อาหารกลางวัน
ก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าค่าเข้าค่าเข้าสองร้อยเมื่อกี้ดูค่ารถถ้านั่งรถคนละร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ ใช่ อืมปกติค่าเข้าเดี๋ยวนี้สองร้อยห้าสิบแล้ว
แล้วก็ สองร้อยห้าสิบอืมห้าร้อยห้าสิบก็ถือว่าคุ้มก็ซื้อทีเดียวแล้วก็ได้ทานอาหารด้วยก่อนที่เราจะไปเที่ยวเราก็ต้องเติมพลังกันก่อนเดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันว่ารายอาหารมีอะไรกันบ้างไปกันเลย
อันนี้เป็นไก่ย่างป๊าป๊าเอาไหมไก่ย่าง
ฮะเอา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 ไก่ย่างส้มตำ
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มไหม
ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวให้ป๊าป๊าอันหนึ่ง
อืม
อันนี้อันนี้ซอส
มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นผัดไทยข้าวคลุกกะปิเป็นแนวอาหารนานาชาติทั้งหมด
อันนี้มักกะโรนีอบชีส
ป้าปาดันแว่นให้หนู
มีสลัดด้วย
เอามักกะโรนีอบชีสอ่าสอง
ป้าปาดันแว่นให้หนูหน่อย
ฮะ
มักกะโรนีอบชีสไหม
เอา
เอา
มักกะโรนีอบชีสสี่ค่ะ
เอาหมดอะ
ตูไก่ผัดหมี่ซั่วเนโอดูดิมีอะไรบ้าง
มีผัดผัดชาทะเลแล้วก็
เออ
โอ้ย
ปลาผัดกะหล่ำปีข้าวผัดมาม่าส้มตำเป็นไงกินหมดคนแรกเลย
เอาไปดิ
โลเดี๋ยวเอาแค่นี้แหละ
เป็นรสชาติแบบกลางๆอ่ะ
อืม
เป็นรสชาติแบบพริกครึ่งเม็ดอ่ะสำหรับแบบน่าจะเป็นคนจีนมากินเยอะ แล้วก็เป็นพวกต่างชาติกินเยอะอ่ะ
อืม ต่างชาติเนาะซึ่งจริง
ชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะวันนี้มีมีทั้งอินเดีย มีทั้งคนจีน มีทั้งแบบมาเยอะมาก
ๆมีคนที่นี่คนเยอะ
มีทัวร์ที่นี่มีทัวร์
อืม ทัวร์ทุกวันอ่ะ
อืม
ดูแล้วนี่ขนาดเรามาวันธรรมดานะคนยังดูเยอะเลยอ่ะ
ทัวร์ยังมา
อืม
ใช่
อาหารรสชาติกลางๆอืมไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ แต่เราว่าวัตถุดิบดีนะ
แต่ก็ถือว่าโอเคอร่อยอ่ะ
อืมอืม
ผัดฉ่าก็อร่อยเมื่อกี้กินผัดฉ่า
อืม อันนี้มักกะโรนีอบชีส
คือเพชาเนี่ยคือรสชาติจัดจ้านมากที่สุดแล้ว
มักกะโรนีมักกะโรนีอบ
แต่แต่แต่ยังไม่รู้สึกอะไรแต่คือรสจัดจ้านสุดแล้ว
มักกะโรนีอบอร่อย
เหรอแต่เลยเอากินสองจานที่สอง
สองนี่จานที่สอง
อ้าว อ้าว
นี่จานที่สองนี่จานแรกดูอืม
เลโอต้องไปเอาผัดไทยให้หมาม่าแล้วล่ะหมาม่าอยากกินผัดไทย
ส่วนเลโอนี่
ซอสทอดรอดเต็มการ
ตัวกินไก่ อืม
รสชาติเป็นไง
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งตกลงเป็นไก่หรือก็เป็นอบ
อบโอ่ง
เป็นอบ
เป็น เออ เออ
เป็น
แน่นอนครับว่าจานที่อยู่ตรงเห็นตรงหน้าเนี่ย
ไก่
คือไม่ใช่แค่นี้แน่นอน <laughs> เดี๋ยวต้องมีกันอีก เดี๋ยวยังเรายังไม่ได้ไปถ่ายของหวานเลยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราเจอของหวานเนาะ
อืม
อืมมีของหวานด้วยแล้วมีกล้วยแขกด้วยเออ
อ๋อมีมีกล้วยแขกกล้วยแขกด้วยนะ
แต่เมื่อกี้เห็นมีนี่เลยของโปรดมาม้า
นี่ดูมีทัวร์เริ่มมาละเริ่มแล้วสัมมนากลุ่มสัมมนาต่างๆก็มี
มาละเริ่มเริ่ม ใช่ เรียบร้อย อาหารกลางวันเรากินกันเสร็จแล้ว วันนี้เออ
อิ่ม
อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มเนาะ อาหารอร่อยอยู่นะ
ใช่
เออ แต่ว่า ถามว่าถ้ามา ถ้าเลือกเวลามาแล้วอ่ะ ให้มาแต่เนิ่นๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดทิ้งเวลาไว้อ่ะ คนจะเยอะมาก เมื่อกี้เราเดินออกมานี่คือทัวร์ลงพอดี
ใช่
เออ ดีที่เรามาก่อน ก็เลยได้ได้เดินดูของได้เดินเลือกของได้เยอะ เออไม่งั้นถ้าเกิดลองทัวร์ลงก็ไม่ได้กินกันเธอดี
ใช่ จริง ต่อแถวยาวไง
เออ ใช่โอเค
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินมีพลังกันแล้วเนาะ
มีพลังกันแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินดูในสวนละวันในสวนนงนุชเรามีอะไรกันบ้างนะครับ
ได้ไปเลย
เอ้าเรื่องจริงนะเนี่ย
เข้ารีสอร์ทก่อน นี่เราเริ่มต้นสวนนงนุชแล้วทางเข้าอยู่ด้านหน้านี่ นี่เป็นรีสอร์ทมามะ มามะ
อ๋อ อ๋อรีสอร์ทอยู่ข้างในนี้
เนี่ยรีสอร์ท
เออ อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนนงนุชพัทยานะครับหนึ่งในสิบสวนสวยสุดในโลกนะครับผม
มาพัก ใช่
เดี๋ยวเราจะจอดรถลูกค้าลงถ่ายรูปสองจุดนะครับด้านล่างขวามือตัวนี้จะเป็นจุดแรกนะครับผมด้านในเราจะมีสวนกล้วยไม้สวนกระถางสวนสับปะรดสีนะครับพร้อมด้วยนกแก้วมาคอช้างแสนรู้แล้วก็บ่อปลาช่อนอเมซอนยักษ์นะครับผม เราไม่จำกัดเวลานะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับมาขึ้นรถที่จุดเดิมนะครับรถเราจะเวียนกันนะครับทุกๆห้านาทีสิบนาทีสามารถขึ้นคันไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรอขึ้นคันเดิม
อืม
รถเราจะมาเรื่อยๆนะครับผมลงถ่ายรูปจุดแรกก่อนนะครับผม
ไปไหม
เราจะจอดให้ลงถ่ายรูปสองจุดด้วยกันนะครับตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะครับ
ลงไหม มาไหม นี่เรามาถึงตรงนี้จุดแรกที่เขาพาเรามาเป็นสวนกล้วยไม้ อืม <laughs> ดีนะถ่ายคลิปไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ อืม
ตรงไหนมันไม่ร้อนมึงก็เดินเข้าไปเลยเลยโอไม่ต้องรอแม่มึง
อืม สวยอยู่นะเอาจริง
นี่ตรงนี้เย็น
น่าจะมีจริงนะ
มีอะไร
เกียรติบาท
<laughs> ก็อาจจะมีก็ได้ อืม
โอ้ยฉาเย็นสบาย
อืม สวนล่มๆ ฮะ <coughs>
เอาจริงๆอากาศร้อนนะแต่ก็ยังดีที่มันมีร่มอะเนาะ
เออ
อากาศ ชื้นๆหน่อย แต่ที่นี่คือสวนนงนุชคือเขาเคลมว่าติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกที่จัดสวนสวยที่สุดในโลก
หนึ่งในสิบของ
ทีแรกตอนนั้นที่เราเคยมาเราไม่ได้มาเดินกันอย่างนี้ไง
อืม
เออเราไปเดินเราไปเดินกันแบบรอบๆเราก็มองว่าเอ๊ะสวยตรงไหนวะอ๋อนี่ที่เขาสวยนี่คือข้างในนี้
ใครจะไปเชื่อ โดนร้านค้าด่า
<laughs> เออ
ใครมันจะไปเชื่อโดนร้านค้าด่า
อ่ะไปไอ้บ้านนอก
อืม ไปตอนนี้เราเดินทางกันไปจุดที่สอง
ใช่แล้วจ้า
ดูจุดที่สองจะมีอะไรบ้าง
เฮ้ยมีมะม่วง
มีมีกอริลลาหน้าเหมือนป๊าป๊า
หันไปพอดีเมื่อกี้หน้าเหมือนมึงมากเลยเลโอ
เอา
เออ
นั่นมันตกปลาได้แล้วป๊าป๊า
เออ
อุ้ย มีควาย
หมีมัน หมีมันหน้าแปลก
เออ
ๆกอล่า
ขอ แฟน วิ่งมอ
เนี่ย
เอ้ยไม่เอา
วังมด
เยอะมากเลยอะ
อะไรเยอะ
นี่พาดูสวนพาดูสวนอยู่
โอ้โห ต้นไม้หลากหลายแล้ว
เอออันนี้เป็น
หลากหลาย
โอ้สดชื่นมากเลยอะ
สวนสวน อันนี้เป็นสวนเนสเซอรี่
เออเนี่ยอย่างเงี้ยที่เราจะซื้อไปประดงประดับบ้านได้อย่างเงี้ย
ได้หมดเลย
เออ
แม้กระทั่งรูปปั้น
เราก็ติดต่อขอซื้อ
เนี่ยมามาชอบ เราอย่า spoil เขาดีกว่าดูแล้วน่าจะมียืนตัวนั่ง
อันนี้
เพิ่งรู้ว่าโครงสร้างพระเป็น
อันนี้ก็เขาเออเป็นโครงสร้างด้านในไงเดี๋ยวเขาทำพระพุทธรูปน่าจะเป็นพระพุทธรูปแหละดูแล้วเมื่อกี้
ใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้เขาทำเสร็จเป็นอันหนึ่งไง
ใช่
เออ
เนี่ยไดโนเสาร์
มีจุดพักเรื่อยๆอยู่
มาขึ้นรถที่จุดเดิมนะครับรถคันแรกด้านซ้ายมือเราจอก่อน สามารถขึ้นได้เลยนะครับเพื่อจะเดินทางกลับนะครับผม
ว้าวนี่นี่นี่ฝั่งนี้
เฮ้ยปากยาว
มีคาเฟ่แมวด้วย
ไหนเข้าไปไหม
อ่าโอเคครับผมลงถ่ายรูปจุดที่สองได้เลยครับ
อ่า
เราไม่จำกัดเวลานะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับมาขึ้นรถที่จุดเดิมนะครับผม
อะไรค่ะ
โอเครูบัส
เมื่อเรานั่งรถมาเหนื่อยๆ ครอบครัวเรานี่คือเห็นเห็นเห็นเครื่องนวดไม่เป็นไปไม่เป็นไปอะไรนะ เห็นเครื่องนวดไม่ได้เลยต้องต้องมาตลอด
เป็นไม่ได้
อืม นอนอืดเลยอ้วน เออ นะ ลูกสาวหลับสบาย
เฮ้ยตกใจหมด อ่า
เรามาอยู่กันที่หุบเขาไดโนเสาร์แล้ว อืม อืม ให้เดิน ให้เดินทั้งวันก็เดินไม่หมดอ่ะ
เออ
เออ มันกว้างอ่ะ
มีแบบ
กว้างจริง
เอาจริงๆก็คือประติมากรรมคือเด่นรูปปั้น
เออ ไม่รู้จะไม่รู้จะไปทางไหนดีอ่ะ คือจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังไปได้หมด อืม เฮ้ยแต่สวนตรงนี้สวยนะ
ใช่
ใช่
อืมเนี่ยสวนข้างๆ
นี่แหละ เขาจะจำลองจำลองสวนต่างๆนานา
แต่บางทีเอาไดโนเสาร์มาวางก็ไม่เข้ากันนะ <laughs> เออ
ไดโนเสาร์ตัวนี้ใหญ่มากเลยในชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้หรอ
ใช่ไม่
ตัวเล็กกว่านี้
อืม อืม แพนด้าแดง แพนด้าแดง เนี่ยแพนด้าแดงมาม้ามองเป็นลิมเมอร์ตรงไหนวะ ลิมเมอร์มันต้องสีขาวดำ
ลิมเมอร์ขาวดำ
เฮ้ยอันนี้นกนกกระเหว่า
นกแก้ว
โอ้
ลูกคู่ ไปหมดเลย
นี่ก็ผิดทั้งหมด
เออ
จะบอกนกฮูกแต่ไม่พูดนกแก้ว
นู่นลิมเมอร์อยู่นู่นลิมเมอร์ไกลๆนู่นลิมเมอร์
เรามาโยกมาโยกกัน
เราชอบมายกมายกกัน เราชอบมายกมายกกัน เรามาเต้นรำ ฮะ
อันนี้รถไฟฟ้า
แหมรถโบราณ เก็บสะสม เขาบอกว่ารถทุกคันมีทะเบียนนะ
อืม
อืมหมายความว่ารถพวกนี้ถูกกฎหมายเอาไปวิ่งบนท้องถนนได้ด้วยนี่ไงรถที่เขาสะสม มีการชาร์จแบตทิ้งไว้
มีมีมีแบตเตอรี่ในตัวเหรอ
อืม เออต้องชาร์จแบตทิ้งไว้ไง แบบเจ็ตสกี
เหรอ
อันนี้น่าจะเป็นแบบรถสะเทือนน้ำสะเทือนบก เก็บล้อได้
ลงไปเนี่ย อ๋อ
เก็บล้อได้ในคันเนี้ยเออเวลาลงน้ำปุ๊บเก็บล้อไงมีไฮดรอลิกตรงล้อ
เออ อืม แล้วก็มีรถอันนี้รถปฐมพยาบาล
รถพ่วงรถพ่วง อืม
น่าจะขับสบายนะคันนี้
เออเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ด้านหลัง
มีรถแบทแมนไหมเนี่ย
ฮะ รถนี้น่ารักอ่ะ
Chạy có nghĩa thứ bảy chủ nhật là sẽ chạy vòng vòng đây.
ลุยวิบาก ได้มาเดินดูรถสวยๆนะ แล้วก็ได้ตากแอร์เย็นๆ
มีปั๊มน้ำมัน
เออ
ที่เติมน้ำมันของแต่ละประเทศ
ปั๊ม เออ แต่นี่จำลองมั้งไม่น่าใช่ของจริง
เหรอ
อืม
เฮ้ยน่าจะเป็นของจริงหรือเปล่า
เฮ้ยหมอมามีรถนะ น่ารักคันนี้ สำล้อ
เฮ้ยเอาไปส่ง delivery ได้
เออ อืม อันนี้เรียกอะไร
เฮ้ยอันนี้เหมือน
มิลลี่
อันนี้เราเข้ามา
เออเหมือน
แต่แต่หน้า
ตรงนี้มีคาเฟ่แมวด้วย หนูน้อง
จ่ายยี่สิบแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ไม่ ดูดิดูน้อง
อืม
ดูน้องดูน้องดูน้องดิดูน้อง หน้าบูบี้ หน้าบูบี้วะ
อืม
ไหนไหนเขา
เอา
ไหนไหนเขา
เฮ้ย
อืม
และอาดูตัวคือมันสายพันธุ์เดียวกันเลยหมดเลย
ใช่
ไหนไหนเขาก็ให้เข้าฟรีแล้วนะก็ให้ บริจาค เอาเอาหยอดทั้งหมดเนี่ย
เฮ้ยมองมองโอแล้ว
อุ้ย น้องเล่นกล้อง หืม น้องเล่นกล้อง
แอนตี้
ตาโตใส่ งง อืม อันนี้สวนนะสวนผีเสื้อ เขาปลูกดอกไม้มาให้มีผีเสื้อมาบิน
แต่ไม่มีเลย
คนไทยเหรอ
นี่หลงจี
อ๋อเออ
เออเดินมาสวนจากจีน อันนี้มาโซนที่เป็น
นานาชาติ
เออ มุมในๆหน่อย
เย็นดีอ่ะ
ป๊าป๊า
เออ
ถ่ายได้รูปได้ไหมอ่ะ
อันไหนคะถ่ายไหน
หนูอยากถ่ายรูปตรงไหนคะ
ตรงกลางเลยเนี่ย
ได้อ๋อ
อ๋อ
เลโอหลบหน่อย ลูกน้องน้องจะยืนตรงกลาง
เออ เออ โอ้ เดินเยอะนะ ถ้าเดินกันข้างในอ่ะ แต่แต่แต่ในในเนี้ยโอเคว่ายอมรับว่าร่มรื่นดีนะ
เออ ไม่ค่อยร้อน
ไม่ร้อนนะ แต่พอละ
เลยนะแม่เขาบอกว่าที่นวดเท้า
ไม่ไหวเดินละเหนื่อย
เอ้ยนี่นี่นี่มาดูตรงนี้ก่อน
อืม
เขาบอกว่าที่นวดเท้า
เลโอ
เหรอ
ใช่ เลโอบอกว่า
ดูดูนวดดูนวด โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะลองดู
ต้องทำอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้เจ็บ แล้วมา
นะโมโตเตนะโมโตเตอะไรอะมามา มามานะโมโตเตนะโมโตเต
เป็นไงบ้างเลยอ่ะ เจ็บไหม
เออ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แดเจ็บไหมอ่ะ
โอ้
ดูน้องแล้ว
เออ
โอ๊ยโอ๊ย มัน
เจ็บเหรอ
มัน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 ปวดปวดอ่ะ
เหรอ
มันเหมือนเหมือนลองดูดิเขาบอกมาทำอะไรนะสปาเท้าเหรอเลโอ
เออ เหรอป๊าป๊าลองดูบ้างดิเป็นไงวะ โอ้ โอ้
โอ้
มัน โอ้ยเหมือนเดินเดินเดินตรงน้ำตกอ่ะเราไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย
เออ
เฮ้ย
โอ๊ย
เออ
แต่ว่าเดินเดินแล้วมันอะไรอ่ะเดินแล้วมันหายปวดเหรอ
โอ้ ไม่หายปวด
ฮะ
ใครบอกหายปวด
ปวดกว่าเดิม
เออ โอ้ย เดินวิ่งก็ไม่ได้อ้าว อ้าว อ้าว อ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นนะป๊าป๊าโอ้
โอ้โห
โอ้ย ใครบอกว่าหายปวดวะ
เขาบอกว่านะเหมือนน่าจะบอกว่าให้เส้นเลือด
สปาเท้า
โอ้
มั้ง
สปาเท้า
โอ้ ไม่ไหว
แล้วเลโอน้ำหนักเยอะด้วยอ่ะ
เออ
ปาดเหงื่อ
หยุดก่อน
โอ้
โอ๊ย
อืม
โอ๊ย
นี่ไง นี่ไงที่นวดเท้าเลโอมันจำได้มาตรงนี้มันไปจำได้ตอนไหนวะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะเคยมาครั้งหนึ่งไง
เออ โอ้จำไม่ได้เลยว่ามีตรงนี้ด้วยแล้วตรงนี้จะไม่เดินอีกเลยโอ้คือถ้ายืนอยู่เฉยๆอาจจะโอเคนะแต่เดินอะไม่ไหว
เลโอจำได้เหรอว่าเคยมี
เออ
เหมือนอาจารย์เขาบอกให้เส้นเลือด
หนูเห็นยูทูบเบอร์เขามาอยู่อ่ะ
ไหลเวียนมั้ง
อ๋อ เออเป็นไง
ความรู้สึก
ไม่น่ามา
ไม่น่ามนุษย์
โอเควันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันแล้วสำหรับสวนนงนุชเออวันนี้เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
สนุกสุด
มามา
ร้อน
เหรอ
เหนื่อยแต่ว่าก็คุ้มค่า
นี่แหละคือคนแก่มามาเที่ยว
ลอง รองเท้ากัด
รองเท้า เออนี่ที่เราดูกันวันนี้ยังไม่ครบกันเลยนะ เออนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ
ใช่ๆใช่
แล้วก็โดดๆอ่ะดูแบบโดดๆหน่อยอ่ะ
ใช้เวลาใช้เวลาสามชั่วโมงเลยเนาะ
โหไม่งั้น สามชั่วโมง
แต่เอาตรงๆ สวยมาก
สวยมากสวยจริงสวยกว่าครั้งที่แล้วอีกเพราะว่ารอบนี้ไดโนเสาร์มันครบ
ใช่ใช่ใช่เหมือนจะเสร็จเสร็จหมดแล้วมีปรับปรุงบ้าง
เสร็จอืมเสร็จ
บอกบอกเลยว่าซื้อตั๋วแล้วคุ้มแน่นอน
เสร็จไปเยอะมาก แล้วแล้ววันนี้ยังดีที่ว่าคนไม่ค่อยเยอะด้วยเที่ยวก็เลยโอเค
ไม่ไม่ค่อยเยอะได้ไงขนาดวันธรรมดาดูดิ
เออเนี่ยขนาดแบบ
คนมาเที่ยวเยอะอยู่นะ
คนไม่เยอะ เออคนไม่เยอะก็ถือว่าโอเคอยู่
แนะนำให้ซื้อตั๋วออนไลน์แล้วกัน
ใช่
ใช
ราคาจะถูกลงมา
่
แล้วก็แนะนำว่าให้มาดูนกอีก่อยด้วยนะ
หน่อย เฮ้ยก่อย
โอเคแล้ววันนี้วันนี้ขอจบจากการท่องเที่ยวแบบเพียงเท่านี้เออ
แล้วกันใหม่คลิปหน้า
แล้วขอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย